เอาละตอนนี้ก็อยู่กับ Deepal Hunter เค ห้าสิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการสาธิตการชาร์จนั่นเองครับ แน่นอนว่าตัวรถเนี่ยรองรับการชาร์จผ่าน DC ชาร์จอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ครับ แม้ว่าตู้คุณจะเป็นแบบ fast charge จ่ายไฟแรง แต่ว่าตัวรถเนี่ยมันก็จะจำกัดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์เอ่อระยะการชาร์จนะครับ ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด นาทีครับทำให้ตัวรถจะวิ่งได้อีก หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยนั่นเองครับ แล้วก็ขณะชาร์จครับตัวหน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นสถานะเป็นรูปปลั๊กสีแดงตรงนี้นะครับ ให้รู้ว่าเป็นการชาร์จอยู่นั่นเองครับ แล้วก็ระหว่างชาร์จเนี่ยเรายังสามารถเปิดแอร์นั่งในรถได้อย่างสบายๆเลยครับ ส่วนหน้าจอกลางเนี่ยก็จะขึ้นเรื่องของสถานะแบตเตอรี่ครับ เราก็ดูได้ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราขึ้นมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จริงๆ หน้าจอตรงนี้ก็ยังบอกด้วยนะครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ รถวิ่งได้ สี่สิบสาม กิโลเมตรถ้าใช้แบตเตอรี่ล้วนๆนะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของฟังก์ชัน วี ทู แอล ด้วย วี ทู แอล เนี่ยจ่ายไฟออกมาอยู่ที่ สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ นอกจากตัวปลั๊ก วี ทู แอล ตรงนี้แล้วเนี่ย ด้านหลังก็ยังมีในส่วนของตัวปลั๊กที่เสียบอุปกรณ์ได้เลยนะ ปล่อยไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ มีทั้งตัวปลั๊กไฟแล้วก็ตัว ยู เอส บี ด้วย สามารถเสียบสมาร์ทโฟนได้เลย นอกจากนี้ยังมีเรื่องของตัวไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟแสงสว่างด้านหลังให้อีกด้วยครับ อันนี้ถือว่าเป็นความหลากหลายของตัวกระบะ อาร์ อี วี Deepal Hunter เค ห้าสิบ คันนี้ครับ ที่เอ่อสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนก็ได้นะ อยู่ที่ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น เอ ดี ซี ครับ นอกจากนี้ยังสามารถจ่ายไฟไปให้อุปกรณ์ที่เป็นระบบ วี ทู แอล เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าด้านนอกก็ถือว่าหลากหลายครับสำหรับกระบะคันนี้ครับ